สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fibo 99นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตกราฟ bitcoin นะครับ วันอาทิตย์ที่ 19 นะครับพฤษภาคมเนาะก็พรุ่งนี้ก็จะปิด week ในสัปดาห์ใหม่นะครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ 7 โมงเช้านะครับก็มาอัปเดต ภาพรวมทั้งสัปดาห์กันนะครับว่าณตอนนี้นะครับBTC นะครับมันกำลังทำอะไรอยู่แล้วก็ทิศทางไหนได้เปรียบนะครับก็ อาจจะมองกราฟใหญ่ไปเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยเจาะเข้าไปในกราฟลึกนะครับปัจจุบันนะครับสำหรับฐาน Fibo ที่ผมใช้อยู่นะครับ มันก็อยู่ที่ 64,687 นะครับกับ 21,562 นะครับก็จะเป็นฐานใหญ่ทั้งหมดที่ทั้งลงทั้งขึ้นนะครับ ทั้งลงทั้งขึ้นแล้วก็ ขึ้นไปนะครับโดยเฉพาะฐานนี้นะครับมีทะลุ 62% ขึ้นไปแล้วเหมือนจะพยายาม retest เพื่อยืนนะครับคือถ้าจะไปต่อในมุมมองใหญ่นะครับก็จะต้องยืน 62 ให้ได้แล้วก็ไปยืน 50% ตรงนี้เพื่อไป 170,000 นะครับแต่ปัจจุบันนะครับราคาก็คือส่วนใหญ่โดนดักทุบอย่างนี้นะครับแล้วก็หลุด 62% เข้ามานะครับเรื่องมันก็เลยกลายเป็นว่านะครับอยู่ในทรงที่ ก้ำกึ่งในการ เทขายจบรอบใหญ่หรืออาจจะไปต่อเงี้ยนะครับตอนนี้ก็คือเหมือนกับยืน 62 ไม่ไหวแล้วก็มีการเทลงมานะครับที่เหลือที่เด้งขึ้นกลายเป็นการ test ไปซะแล้วนะครับก็กลายเป็นการ test 64687 ว่าจะสามารถกลับไปยืนในสัปดาห์หน้าได้ไหมนะครับสำหรับมุมมองผมนะเพราะว่ามุมมองนี้นะครับส่วนใหญ่เมื่อก่อนนะครับฐาน 64687 นะครับทุบมาเสร็จแล้วกลับขึ้น test นะครับไม่สามารถ test 64687 ได้เลยนะแต่ test ฐานเล็กในฐาน 64687 เลยนะครับนี่ test ฐานเล็กก็คือ test ฐาน 87% ก็คือ 59,296 นั่นเองนะครับเนี่ยปรากฏว่า test ไม่ผ่านหลุดลงมาเลยนะครับเนาะก็จะเป็นมุมมอง Fibo นะครับพอกลับขึ้นอีกทีนึงนะครับก็ ขึ้นไปปิดเหนือ 64687 นะครับสุดท้ายก็อีกสัปดาห์นึงก็ทุบเลย นะครับก็เหมือนกันนะครับก็เป็นการ test แล้วก็ไม่ผ่านนะครับก็สำหรับฐานนี้ก็ถือว่า เป็นตัวชี้วัดแล้วกันเนาะว่าถ้าเกิดขึ้นไปปิดเหนือ 64687 ได้ แล้วก็ขึ้นไปยืนเหนือ 86,000 ได้นะครับ 170,000 ก็จะมานะครับอันนี้ก็เป็นกราฟทรงกราฟใหญ่แต่ถ้าเกิด ลงมาหลุดบ่อยๆแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่สามารถปิด 64687 สูงกว่านี้ได้ นะครับราคาแล้วก็จะหลุด uptrend ลงมานะครับแล้วก็ถ้าต่ำกว่า 59,000 เนี่ย โอกาสที่จะลงไปทำฐานใหม่ก็จะมีสูงนะครับซึ่งลึกๆผมมองถึง 30,000 นะครับเนาะก็ในมุมมองระยะยาวด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเจาะลึกเข้าไปใน ฐาน Fibo ก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูในเรื่องของสถิติเนาะเพราะว่า Fibo มันจะเป็นในเรื่องของการ เขาทำนะครับ ว่าจุดไหนน่าสำคัญบ้างนะครับ เหตุการณ์รอบวันนะครับตั้งแต่วันศุกร์ที่เกิดแท่งเขียวหลังจาก CPI นะครับออกมาดีเนาะนะครับก็แท่งเขียวยาว20เซนได้นะครับก็ขึ้นมาแตะฐาน67382นะครับในวันศุกร์นะครับ แต่ว่าปิดต่ำกว่านะ ปิดต่ำกว่าพอวาง Fibo ฐานเข้ามานะครับเราจะเห็นว่าปิดแม้กระทั่งในฐานเล็กเลยด้วยซ้ำนะครับก็คือปิดต่ำกว่า 67,000 นั่นเองนะครับแล้วแท่งต่อไปนะครับก็พยายามที่จะขึ้นไป แทงทะลุขึ้นไปในฐาน ถ้าทะลุ 67382 แล้วไปปิดได้ปิดระดับ day ได้นะก็มีโอกาสที่จะขึ้นไป test นะไม่ 70,000 ก็ 72,000 อันนี้ก็จะเป็น new high นี่นะครับซึ่งโอกาสสาย long ก็ถือว่าตอนนี้ก็สูสีกับ short นะครับนี่ก็แบ่งครึ่งกลางเลยนะครับข้างบนก็จะเป็นมุมมองของการที่ long จะต้องฝ่าฟันขึ้นไปนะมุมมองดอยพวกนี้นะครับเนาะข้างล่างก็จะเป็นมุมมองของสาย S นะครับที่ต้องกดให้หลุดลงมานะครับเนาะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นมุมมองของแนวรับที่ ช้อนหน้าเทนนะครับที่มันดูไม่หลุดเทนมันก็ช้อนขึ้นไปนะครับก็ยังมีสองมุมมองก็คือ1เลยถ้าหลุด Fibo ฐานขึ้นไปก็มีโอกาสนะครับแต่ถ้าหลุด uptrend ลงมาก็มีโอกาส ของ2ฝั่งนะครับเนาะทั้ง long ทั้ง short นะแต่ปัจจุบันนี้3วันผ่านไปแล้วนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็คือเสาร์อาทิตย์ก็ volume เงียบๆนะครับก็คือยังอยู่ยังปิดในฐาน6745นะครับ6745นะครับปิดมา1วัน2วันละวันนี้เดี๋ยวต้องลุ้นดูถ้าปิดใน6745อีกแล้วไปหลุด 66,000เดี๋ยวนะขอดู นี่นะครับถ้าเช้าพรุ่งนี้ไปหลุด 66,300 ลงมาก็วีก็มีโอกาสตกลงนะครับตกลงมาที่ 64,687 อีกทีนึงนะครับถ้าออกทรงนี้นะครับถ้าเกิดวีคเนี่ยในคืนนี้สมมุตินะครับถ้าคืนนี้ไม่มีอะไรการทุบอะไรเลยเกิดขึ้นแล้วพรุ่งนี้เช้านะครับวีคไม่สามารถปิดในฐานข้างบนได้แต่ก็ไม่สามารถลงมาปิดข้างล่างได้แน่นอนเกิด การออกข้างนะครับเนาะออกข้างแล้วก็จุดได้เปรียบ S ก็จะเป็นข้างบน 67382 ได้เปรียบ L ก็จะเป็น 64687 จนกว่าไปเลือกทางนะครับถ้าเป็นสัปดาห์หน้านะครับวันจันทร์ก็พรุ่งนี้แหละนะครับก็ถ้าเกิดมันออกข้างแบบนั้นนะครับนะส่วนใหญ่ นะครับเราลองไปดูสถิติย้อนหลังว่าถ้ามันออกข้างแถวฐานนี้มีไหมนะมันมีนะครับ ต้องขยับนิดนึงนะครับ ก็ในโซนเนี้ยนะครับเนี่ยออกข้างได้ไม่นานหรอกนะครับนะออกข้างได้ไม่นานนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นเนาะสำหรับฐาน Fibo นะครับ แนวต้านก็จะเป็น 3 6 7 382 นะครับ ถือว่าเป็นโซนแนวต้านที่ ยังไม่เลือกทางเขาเรียกว่ายังไม่เลือกทางแล้วกันเนาะก็2มุมมองก็ ถ้ามุมมองหลักก็คือ ส่วนใหญ่ถ้ามุมมองหลักสาย S ก็จะหยุดกันแถวนี้แหละนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ทะลุ3 6 7 3 8 2 นั่นเองนะครับนะ มุมมองนี้ถึงทะลุขึ้นไปก็ไปยืนได้ประมาณนี้นะครับ 70,000เงี้ยนะครับ ก็อาจมีโอกาสทุบต่ออยู่นะครับ เพราะว่าในเรื่องของ RSI อะไรต่างๆ ก็ไม่ค่อยดีด้วย 4 ชั่วโมงก็อยู่ในแดน ขึ้นมา test overbought แล้วนะครับ แล้วก็มีโอกาสทุบลงด้วยนะครับ ก็สำหรับ มุมมองนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปขยายในเรื่องของ indicator แล้วกันเนาะนะครับสำหรับ Fibo ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ indicator นะครับ ในเรื่องของ RSI ช่วงนี้ไม่ค่อยดูเท่าไหร่นะครับ ก็จะไปดูในเรื่องของ MA แล้วกันเนาะนะครับ MA ที่ผมวงสีแดงไว้2ครั้ง สองวงนะครับ ในอดีตกับปัจจุบันเนาะอดีตเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือเส้นสองเส้นเนี้ยนะครับ เส้นเขียวกับเส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับ จะเป็น MA 5/10 นะครับ ใน 5/10 day ก็เป็นประมาณ 5 วันถึง 10 วัน เป็นเส้น MA เล็กนะครับ ส่วนเส้นเขียวอ่อนเขียวแก่ตรงนี้นะครับ จะเป็นเส้น 50 นะครับ เส้น MA 50 เส้นสีส้มก็จะเป็นเส้น MA 100 วันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 200 วันสีแดง นะครับ ในอดีตเนี่ยนะครับพอMA 5/10 มันตัดกันลงมา แล้วก็มาหลุด MA 50 ก็เหมือนตรงนี้เลยนะครับ หลุด MA 50 นะครับ หลุดลงมาก็ดิ่งลงมาแถวแถว เนี่ยในโซน 70,000 เนี่ยตั้งแต่ตัดกันลงมาเนี่ยประมาณ 68,000 แล้วกันเนาะนะครับ หลุดเส้น 50 ลงมานะครับ ก็ดิ่งลงมา test เส้น 100 เลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ นี่นะครับ ดิ่งลงมา test เส้น 100 แถวแถว 50,000 นะครับ ในอดีตเนาะอันนี้ก็ดิ่งมา test เส้น 100 แถวแถว 60,000 นะครับ ก็เข้าไปดูในนี้ 50,000 ก็อยู่แถวไหนเอ่ยนะครับนี่ นะครับ ถ้าเป็นแท่งก็ลามปามถึง 47,000 เลยนะครับ จาก 64,000 นะครับ all time high เนาะนะครับ เนาะก็ลงมา test แถวแถว 47,000 เลยทั้งที่เส้น MA สีส้มเนี่ย 100 วันเนี่ยอยู่ประมาณค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ 50,500 นะครับ ประมาณ 50,000 นะครับเนาะก็มีหลุดแล้วกลับขึ้นมาได้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยไอ้นี่ก็เหมือนกันนะ ลงมา test แถวแถว 60,000 นะครับเนี่ยปรากฏว่าหลุดประมาณ 56,000 ด้วยนะครับ แล้วก็กลับขึ้นมานะครับ ก็กลับขึ้นมาพฤติกรรมก็คือน่าจะกลับขึ้นไป test เส้น MA 50 นะครับ เส้นที่มันหลุดมาก็คือสีเขียวแก่เนี่ยนะครับเนี่ย เราดูค่าเฉลี่ยตอนนี้ก็คือเส้นค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ 65,000 นะครับ จุดที่มันตัดขึ้นเนี่ย เส้น 50 อยู่ประมาณ 65,000 นะครับ ซึ่งในอดีตมันก็ตัดขึ้นเหมือนกันนะครับนะ นี่ test เส้น 100 เสร็จนะครับ ขึ้นมา test เส้น 50 ตัดขึ้นเหมือนกันนะครับ มีเครื่องหมายตัดขึ้นนะครับ ถ้าปกติก็ถ้าดูใหม่ๆ ยังไม่ชินตานะครับสำหรับสาย MA เนาะนะครับ ตัดขึ้นไปต่อนะครับนะที่แท้มันหลอกนะในอดีตมันหลอกนะ ตัดขึ้นไปไม่ไปต่อนะครับ ทุบนะครับ ทุบแล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนกันตัดขึ้นจะไปต่อไหมนะครับ เราก็มาดูแท่ง นะคือแท่งมันเริ่มปิดแดงๆมาแล้วนะครับ แล้วก็มันก็ทำทรงเหมือนในอดีตนี่นะครับ ภาพค่อนข้างเล็กไปหน่อย นะครับ พอมันตัดขึ้นตรงนี้มันหยุดเลยนะครับหยุดฐาน 87.5 นะครับนะ หยุดฐานแถวนี้เลยนะครับ แล้วก็ในมุมมองนะครับ พอมันหลุดเสร็จเนี่ย มันกลับมาหลุดเส้น 100 อีกทีหนึ่งเส้น 100 ในอดีตคือ 53,000 นะครับ ส่วนเส้น 100 ในปัจจุบันมันก็จี้อยู่แถวๆ 63,000 แล้วนะครับ เส้นล่าสุดเนี่ยนะครับ ประมาณ 63,200 นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้อีกนะเส้นสีแดงนะครับ เราก็ไปดูย้อนหลังในสถิติเก่านะครับ เส้นสีแดงก็จะกลายเป็นการตัดลงนะ ค่าเฉลี่ยอยู่ 39,000 นะครับ อันนี้ลงมาถึง 30,000 เลยนะครับนะแล้วกลับขึ้นมากว่าจะกลับขึ้นมายืนได้ก็ใช้เวลาเยอะพอสมควรนะครับ ส่วนเส้นล่าสุดสีแดง 200 เนี่ยเขาเรียกเส้น dead cross ที่มันก็จะพา 50 ลงมาตัดกันนะครับเนาะเส้น50/200 นะครับ ค่าเฉลี่ย 200 อยู่ที่ 50,000 52,000 แล้วกันเนาะนะครับนะแต่ถ้าตัดลงมันก็ต้องลงต่อถูกต้องไหมมันไม่หยุดแถว 52,000 หรอก มันก็เหมือนในอดีตเนี่ย นะเส้นตัดอยู่แถวแถว 39,000 แต่ลงมาประมาณ 29,000 ได้นะครับ ก็ลงมาอีกเป็นหมื่นนะครับ ถ้าอันนี้ลงอีกหมื่นนึงนะครับ ก็อาจจะอยู่แถวแถว 40,000ก็อยู่ในฐานเนี่ย 50% นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูหน้างานนะสำหรับ MA ที่ ทำพฤติกรรมคล้ายๆกัน นะครับ คล้ายๆกับในอดีตนะครับเมื่อประมาณปี 21 นะครับสำหรับ MA เนาะก็ คิดว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อก็ต้องรอดูนะครับเนาะให้เวลามันนิดนึงนะครับ ผมจะหากราฟเช็ค week นะครับ RSI บ้างนะครับ ก็ สำหรับตัว week นะครับ RSI บวก MA แล้วกันเนาะนะครับที่ผมกำลังจะวิเคราะห์ให้ดูก็คือ 1 เอา MA ให้จบก่อนแล้วกันเนาะ MA 5/10 week นะครับ ก็ประมาณ 1 เดือนนะครับถึง 3 เดือนนะครับเส้นเนี้ยนะครับเส้นคู่ที่มันตัดกันที่ผมชี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเส้น 1 เดือนถึง 3 เดือนนะครับ ตัดกันลงนะครับ ก็ในอดีตพอตัดลงเสร็จเนี่ยเหมือนจะมา test เส้น 50 week นะครับ เส้น 50 week ก็ประมาณ 350 วันนะครับ test เส้น 350 วันนะครับ ไม่หลุดนะครับ นะคือหลุดแล้วแหละ แต่กลับมาได้นะครับเนาะ เนี่ยเส้น 50 ค่าเฉลี่ยอยู่แถว 30,000 ในอดีต นะลงมาถึง 28,000 แล้วก็กลับขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการลงมาทดสอบเส้น 1 ปีนะครับ ปัจจุบันก็คือ เอาง่ายๆก็คือมันเคยมา test แล้วรอบหนึ่งนะครับ หลังจากตัดขึ้น นะครับ หลังจาก MA 5/10 ตัดเส้น 50 ขึ้นนะครับ ก็ลงมา test แถวๆประมาณ 25,000 นะครับนี่ แล้วไม่หลุดนะครับนี่ นะรอบ 2 จะลงมา test อีกไหมนะครับ หลังจากที่ MA 50 ตัด MA 200 week ขึ้นไปนะครับเนาะก็ เฮ้ย ก็คือมันถ้าเกิดตอนเนี้ยเส้น5/10มันตัดกันลงนะครับ ถ้ากลับไปตัดขึ้นไม่ได้ก็คือ จุดตัดขึ้นของ week เนี่ยเส้น 10 นี่น่าจะประมาณค่าเฉลี่ยประมาณ 66,900 นะตีเป็น 67,000 แล้วกันเนาะนะครับถ้าเรามองในมุมมองของแท่งเนี่ยถ้าเส้นเนี้ยมันไปอยู่ในเนี้ย ก็เหมือนมันวิ่งมาชนเส้นสีฟ้าเนี่ยก็คือราคาประมาณ 66,400 นะครับเนี่ย ขึ้นมาชนนะครับ เหมือนชนเส้น10 week นะครับ ก็คือ 3 เดือนนั่นเองนะ ถ้าเกิดไม่สามารถไปยืนต่อได้อะไรยังไงก็จะมีโอกาสที่จะทุบมาที่เส้น 50 นะครับ แล้วเส้น 50 เนี่ยมันชี้ไปที่ 42,000 ก็จะเป็น ตามที่ MA Day เมื่อกี้เลยนะครับ ก็ในมุมมองนะ ก็สำหรับจุดนี้ก็เอาไปดูต่อกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าคำตอบมันจะเป็นยังไงนะครับ ไปที่ RSI บ้างนะครับ RSI เนี่ยผมวัดช่องมา week นี้จะเป็น week ที่ 29 นะครับ หลังจากเข้าโซน overbought นะครับ หลังจาก RSI week เข้า overbought นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 29 ช่องนะครับ หลังจากหลุดลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ week เนี้ยนะครับ ในอดีตเกิดแท่งแดงยาวๆ 2 แท่งนะครับ เป็น 2 สัปดาห์ที่ลงทีเดียวนะครับ ประมาณ 60,000ลงมาประมาณลงประมาณ 30,000นะครับเนี่ย2 อาทิตย์ลงมา 30,000นะโหดร้ายมากนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่RSI เนี่ยมันหลุด overbought ลงมาแล้วก็retest ขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ถึง 70 แหละนะครับ ถึงประมาณ 65 กว่านะครับ แล้วก็ดิ่งเลยนะครับเนาะดิ่งเลยก็เป็นจุดที่ MA ตัดด้วยนะครับแถวนี้นะครับ ก็เหมือนกันอันนี้ก็ตัดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มีการขึ้น test แหละนะครับ แต่ถ้าเราดูภาพรวม ภาพรวมก็คือ RSI ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาขึ้นมาทดสอบโซน overbought week เนี่ยจะโดน ทุบลงอยู่ประจำนะครับ ทุบลงอยู่ประจำเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องมารอดูว่าถ้าขึ้น test เนี่ยถ้าขึ้น test แบบนี้แล้วมีแรงซื้อแบบเขียวลากยาวๆ ก็มีสิทธิ์สูงนะครับ ที่จะไปต่อได้ แต่เนี้ยถ้าชนแล้วแบบลงต่อมันก็น่าสนใจก็คือมันก็ดิ่งเลยนะครับเนาะก็ในมุมมองของ RSI ใหญ่นะครับ ก็แต่สถิติเส้นสีแดงมันก็ไม่ใช่ที่มุมมองที่จะไปต่อได้ นะครับ ในระยะยาวด้วยนะ week นะครับ ก็มีโอกาสที่จะโดนกดลงต่อเนื่องนั่นแหละนะครับ ก็ถือว่าทรงกราฟเป็นการขึ้น test นะครับ เป็นการขึ้น test ก็ ในส่วนของ การทิ้งท้ายคลิปนี้แล้วกันเนาะนะครับ ก็จะไปดูมุมมองให้ 2 ฝั่งแล้วกันนะครับสำหรับฝั่งที่เชียร์ long นะครับ ก็คือ เชียร์ให้มันทะลุ 67,300 นะครับ ซึ่งในมุมมองผมนะครับผมไม่เข้าข้าง short อะไรมากมายหรอก แต่ว่าถ้าเกิด long แล้วมันทะลุขึ้นไปได้นะครับ จุดที่จะ cut TP ก็คือ 70,000 นะครับ จะเป็นจุดทุบแรก นะครับ ซึ่งแถวนี้ก็อาจจะเกิดแรง S ซ้ำนะครับ แรง S ซ้ำนะครับ ให้มันหลุด uptrend เนาะ นะครับ แต่ถ้า long ไม่สามารถมุดตรงนี้ได้นะครับ 67,300 เนี่ยนะครับ มีโอกาสที่ S จะเติม S แถวนี้เพิ่มนะครับ แล้วให้มันหลุด 63,000 ลงมาที่ ถ้าหลุด 63,000 เนี่ยเรียบร้อยนะครับ MA อะไรก็ชัดเจนไปหมด แล้วผมจะอัปเดตให้ในเป็นคลิปหลังเป็นคลิปต่อไปหลังจากกราฟเปิดนะครับเนาะวันนี้ก็ต้องลุ้นกันแหละนะครับว่า S จะทำงานแถว 67,000 ได้ไหมนะครับหรือว่า S จะโดนลากไปกินแถว 70,000 นะครับ ซึ่งในมุมมองผม ถ้าเกิดเราลองไว้แถว 60,000 มันก็ปลอดภัยอยู่แหละ มันก็ลุ้นจนเช้าได้เงี้ยหรือว่าลุ้นอาทิตย์หน้าได้ นะครับ ก็ SL กันไปเนาะนะครับ มันจะได้ปลอดภัยนะ แต่ถ้าใครมา Long แถวประมาณ 67,000นะครับ มันก็อันตรายเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสในช่วงปิด week ที่มันจะดิ่งลงนะครับ หรือถ้าเกิดฟุกๆมานะครับ long แถว 67,000ก็อาจจะทะลุฐานนี้ขึ้นไปได้นะ แต่ในมุมมองผมที่เคยทำไอ้กราฟตรงนี้ไว้นะครับ ที่มันเคยเกิดอันนี้กราฟนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าผมไปทำไว้ในคลิปหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าในเพจน่าจะทำไว้แหละ มันเป็นมุมมองของ Head and Shoulder กลับหัวนะครับเนาะแล้ว neckline มันอยู่ที่แถวแถวโซน 64,000มันก็ทะลุขึ้นไปได้นะ แต่ดู neckline มันเบี้ยวเบี้ยวแปลกนะมันไม่ได้ตรงกันด้วยนะ แล้วก็ในมุมมองตรงนี้ก็คือไม่มี test neckline ด้วย นะ ถ้า test neckline แถว 63,000แล้วก็กลับขึ้นไปนี่ โอเคแหละ มันอาจจะไปถึง 70,000 ได้นะครับ ก็คือตรงจุด C นะ ขา C เนี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไอ้กราฟเนี้ยมันสุดแถวนี้แล้วมันหลุด 63,000ลงมา อันนี้ก็ไม่ใช่ละนะครับ กราฟนี้ก็จะต้องลบทิ้งละนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการลุ้น bitcoin เนาะ ในมุมมองภาพรวมในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะคลิปสำหรับสัปดาห์นี้ก็ ยังไม่มีอะไรตื่นตาตื่นใจเท่าไหร่นะครับ คือมันอยู่ตรงกลางอะเนาะผมวิเคราะห์มันก็ยากด้วยนะครับเนี่ย คือข้างบนเนี่ยเรารู้ละฐานบนอยู่ตรงนี้นะครับ ฐานล่างอยู่ตรงนี้ คือล่างเนี่ยถ้า S เชียร์ให้หลุดตรงนี้นะครับ คือ S เนี่ยส่วนใหญ่จะตามกันแถวนี้ละ ตามกันแถวโซน Fibo หลักๆ ใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่น 75,000มาไม่ถึงก็ตาม 72,000นะครับ นะก็ในมุมมองเนี้ยแต่ตรงกลางเนี่ยบอกเลยก็คือตราบใดที่ยังไม่ได้ TP ก็ยังเป็นกำไรทิพย์นะครับ มันหลอกให้เราดีใจนะครับนะทั้ง long ทั้ง short นะถ้าเทรดโซนกลางนะครับนะโซนกลางก็คือแถว 67,300นะครับถึง 619992นะครับนะก็จะเป็นโซนที่ยังเป็นกำไรทิพย์อยู่นะครับ แต่ถ้า long แถว 56,000 59,000นะครับ ก็ยังเป็น ยังมีโอกาสลุ้นกำไรเผื่อจะไปทำ new high แต่ถ้าให้เลือกเอาอะนะ ถ้า long 56,000โอกาสตอนนี้มีโอกาสที่จะได้ TP แถว 75,000ไหมนะครับ ความยากก็ ยากมากนะครับ ถ้าเราเมื่อเราไปดูกราฟทั้งหมดที่มันขึ้นมา เนี่ย นะครับ คือเรา long ตรงนี้นะครับ เราไม่ได้ long แถวนี้นะครับเนาะกำไรเราก็ต้องไปออกแถวนี้แหละนะออกไกลกว่านี้ก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ถูกต้องไหมอันนี้ก็คือมุมมองของสาย long ที่ จะเอาแบบว่าให้มันแบบอย่างน้อยก็ขอให้มันขึ้นไปตรงนี้ได้ประมาณ 75,000แต่ถ้ามุมมอง short นะครับ S แถว 75,000 ลงมาถึงประมาณ67,000แล้วกันเนาะS ตั้งแต่ 75,000ถึง 67,000โอกาสที่จะ TP ต่ำกว่านี้ลุ้นได้สบายถูกต้องไหมนะครับนะผมก็เลยเลือกมุมมอง S มากกว่านะครับในมุมมองภาพรวมนะก็คือถ้าเราไม่ overtrade นะส่วนใหญ่ก็ต้องออกกันเป็นหมื่น 15,000 20,000นะครับแต่ถ้าเรา overtrade ออก 2-3 พันจุด เราก็ได้กำไรแล้วถูกต้องไหมแต่อย่าลืมนะเราได้กำไร 2-3 พันจุด เราก็อาจจะขาดทุน 2-3 พันจุดนะครับกำไรเร็วก็ตายเร็วเหมือนกันนะครับก็ในมุมมองก็คือเทรดไม่ overtrade นั่นแหละนะครับก็ลุ้นกันในเป้าใหญ่เนาะก็วันนี้มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ